โอ้โหไม่อย่างทาง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ ปู่นะคะ มารับย่านะคะ ไปเบะอีโพมาหับแล้ว
ปูนนี่มันสิบ่เสีย
ผู้เบิดกับไปเขี่ยวอยู่เฮือนพุ่นไปอีโพเราถ่าโดน
ตะกี้ก็บ่มาตัวละคือก็ได้จอบอยู่
อือน้ำจอบอยู่เห็นนั่งแหม่ม
อะไร
ไปส่งหน้าก็เลยเล่าก็เลยมาเออเอา
อืม อืม
เดี๋ยวคอยสิไปเก็บอันมักซิดากับจับไก่ให้เออ
บ้านจักเทื่อเลย
อืม
ขนาดเลยสูบ่เมื่อบ้าน
<laughs> เดี๋ยว <laughs> อีโพว่าว่านชูคือบ่เมื่อบานว่าสันว่าอยู่หน้าเนาะ บรรยากาศมันลื่นๆได้อยู่หน้าน่ะคุณเห็นโอ้ยดูค่ะคุณ เอฟ ซี น้องหมาปะออน เห็นปู่พองนะคะ
อ่านตาเด้อ
วิ่งเข้าไปหาใหญ่เลย เออเออเออเดี๋ยวสิบอกนางแหม่ม จับไก่ให้พร้อม
เอามามาเอ้ยข้าวหอมกับ เพื่อ
ไปแล้วนะคะย่าพา ปู่มารับ มาช่วยป้าออนปลูกมันจนเสร็จนะคะวันนี้ ไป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  ไปไปไปตามปู่กับย่าไปลูกไปเร็วไปเร็วนำโชค โชคโซดาไปเร็วไปโน่นโน่นโน่นตามปู่กับย่าไปเร็วเร็ว โชคไปเร็วไปเร็ว ไปแล้วไปเร็วไปเร็วโน่นโน่นโน่น เอาคือบ่เซิงแต่น่ะนั่งจับจานเป็นเพียงโอ้ย จังหน่อยละงอย แล้วไม่ใหญ่นี่ ไปแล้วนะคะ นั่น มา มามากลับมาเร็ว กลับมาเร็ว เดี๋ยวป้อนก็จะไปเก็บฝรั่งนะคะให้น้องแหม่ม